โรงพยาบาลในความดันเราขึ้น
ไก
ครับผม
ไปเปิดโทรศัพท์กูเบิ่งก็ดู
เป็นหยังครับ
มื่อนี้เข้าเจ้าจ้างหลายประเดี๋ยวกูคือเฮ็ดคักแท้
<laughs>
ซุมือกูคือมาเล่นคักปันนี่ซะได้อดิ
โอ้ยมาพอดให้เจ้าของซื้อๆดอกแม่
โอ้ขา อะไรคะลูกเงินหนูเหีย <laughs> โอ้ยยี่สิบบาทด้วยกันบ่ได้เนาะ
โอ้ยช่วงนี้มันไม่ได้ออกงานค่ะย่า
แล้ว
มันบ่มี มันบ่มีเงิน
หนูต้องจี้แพงหน่อยนิดนึง
อาจารย์อาร์ต เขาลงไปเขาต้องเคลียร์กันนะเขา สวัสดีค่ะน้องอายสกุณาพรเนาะค่ะเนาะ
โอ้ย
ฮะ
ผลิตพลโคตรผัวหลายสรอก
กีฬาบอกกันลูก
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ค่ะยิลาก็ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีน้ำเลือค่ะแล้วก็ขอขอบคุณมาลัยทั้งสองพวง แล้วก็ขอบคุณมาลัยจาก บ้านฮักวัดน้อยอาอาย แล้วก็แม่อ้อหนองวัวซอนะคะ มื้อนี้อีหลาเฮ็ดผิดพลาดประการใดอีหลาก็ต้องขอโทษขอพี่ไทยอุ้ย
ขอบคุณลุงเดียว
มื้อนี้อีหลาเฮ็ดผิดพลาดประการใดอีหลาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณลุงเดี่ยวด้วยนะ
จ้าขอบคุณเจ้าของร้านนะครับขอบคุณพี่น้องสุภูทุกคนที่ให้กำลังใจขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจโรงเบียร์ เอียงก่อนโรงเบียร์อีสาน
ลงเบอีสานสืบสานหมอลำครับผม
สืบสานหมอลำนะครับ เออนะครับจะได้กับพี่น้องกับมามวนมาเตือนอยู่นี่เป็นประจำเด้อพี่น้องเด้อฝากโรงเบียร์
ลงเบอีสานสืบสาน
อีสานสืบสานหมอลำไว้น้ำพี่น้องชาวอำเภอสมเด็จอำเภอหน้ามนหลักอำเภอไก่เชียงนี่เด้อครับเด้
ครับผม
อ นะครับน้องไส้มามาเห็นงานน้ำเพลินอยู่นี่น้องเดียวนะครับมาเดี่ยวนะครับนะ
โอ้ไหวบ่เมีย
เมีย <laughs> อะไรก็แม่ อีหล่าสวย หนูสวยบอกคะ
โอ้
โอ้ยแม่เจ้าเมาเงินยี่สิบบาทเจ้าขึ้นไป
ย
จ้างขึ้นได้ไหม
อย่าว่าหนูเถอะค่ะ
ฮะ
อย่าว่าหนูเถอะค่ะ
ให้ว่ายังคันลูก
ว่าน้องงัวค่ะ
อ้าวเป็นหยังคือว่าน้องงัว
บ่รู้ค่ะนานาคือ
สิว่าหน้าเรายั่นกับว่าโลด
อีหลา
ค่ะ
หนูก็คือหนูค่ะลูก เสียมาน้องง่วบ่ได้ค่ะน้องเมียน้องง่วมันตกเปียเอเล่เลย
นี่ค่ะคุณย่าก็เปื่อยอยู่ไงคะ
แต่ว่าขน้องเมียนี่อาจารย์อาจเรามักมักตัว มือกอกมือกอก เอานะครับเมื่อนี้นะครับเข้ามาในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับแต่ว่าพบพ่อกับบอสนกพงศกรไปแล้วน้องอายไปแล้วแล้วบัดนี้เหลือทีมงานศิลปินเขาอีกเยอะแยะมากมายเลยครับมานํกันเมื่อนี้นะครับให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื้อน้ำกันจะคอยพบพ่อกับศิลปินของเขาในช่วงต่อไป
ครับผม ครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับใครมาวันนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยงวดสิมาเด้อ อดซ่อนไหลไผ่ปะดิ
ฮะ
ไผ่นอ
เมื่อนี้
ขึ้นมากก็ขึ้นมากด้วยความเมื่อยเหรอเด้อ โอ้สวัสดีครับ
อุ้ยปาดน้องอาอายสกุณาพรบ่นี่ น้องอาอายแสดงจบแล้วบ่ค่ะ
จบแล้วค่ะ
อาอายจบแล้วบัดนี้สิได้พ่อกับอุกอังได้บัดนี้ อุ้ยสกุณาพรแวนอันนี้คือสิเป็นบอสเนาะค่ะเนาะ อันพี่กับน้องกันแต่ค่ะหัวมะหยองคือกันแต่ค่ะ
บ้านผีกับน้องค่ะ
นี่ยังกันค่ะ
มันเห็นข่อยเห็ดมันก็เลยไปเห็ดน้ำข่อย
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวนี้เศร้าหยองแล้ว
อันแมนบ่ค่ะบ่แมนไปร้อยเอาเมียไว้บ่เนาะค่ะ
เฮ้ย บอกไปตัวเทียบตัวไหนเอาเอามงเอาเมียอีหยัง
สมาคือกันกับแม่กับลูกใครแท้
ไก่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างหรอกูตื่นเหมือดมาอย่างล่ะ
ครับ ไป
โอ้ย
กูว่ากูว่าจะเขาจะมาเปลี่ยนเป้านิ่งให้เขา
เนาะเขาจะมานั่งเขาจะมายืนเป็นเป้านี่ไงเขา
ให้เขายิ่งอยู่แถวนี้
อย่าอย่าฟ้าปล่อยให้สอจะค้ำเนี่ยค่ะ
กัดต่อ
ค่ะ
โอ้ยแอนซัน
เนี่ย
อันอันนี้ผู้ใดก่อนค่ะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้หยัง
มึงคือสัน
แอนซัน
เอียงก่อน
ฮะ
เอียงก่อนดิ
แอน
เอียง
อันนั้นนี่หยังก่อนนั่นน่ะ
เอามือนี้วันเกิดแอนว่าแม่นบอก
แอนใดอีก
แอนอรดีวันเกิดเขาดิอันนี้แอนอันนี้แอนยัง
โอ้ยอย่าไปเทียบกับเพื่อนแอนเราดีงานเพื่อนหลายกระดอ
อันนี้แอนยังดิ
อันนี้กับแอนคือกัน
แอนยัง
แอนอมเอ็น โอ้ยบ่มีแนวแก่สันให้แอนเนี่ยบ่เนาะ
อัน แอนแอนหนาวแอร์บ่ค่ะคือซัน เอาเป็นหยังจังซัน
เป็นยังอ่ะ
แอนบ่ฮอดเส้น โอ้ยแอนสัน
เอาเมียเขาจะมายืนเป็นเป้านิ่งให้เพิ่นกัดคือว่าเถอะไป
ปะปะปะเฮาปะปะปะ
ไปครับแพงครับขอบคุณพี่น้องนะครับเอาบัดที่นี้เอา
ไอ้หนีหนีเบิดหน้าที่ละนี้
ซุ่มผู้ดีไปพักสักวันซุ่มผู้ให้เหรียญต่อบัดนี้เอา
กูจะสีปากอะดิ
ปอบมึงเอ้ย
ว้าย
จะจะว่าซุ้มผู้ดีไปพักซุ้มผู้หาเฮเลียนต่อพะนะ ไม่ว่ามัน
อีหาผู้อีหาหัวหยองหน่อยก็กูเอ้ย
เราบางหัวเพิ่นว่าสันว่ามันฝอยขัดหมอ
อืม
อ่ะมันคนหลายหรือคนหน่อยฉันเดียวลงไปฉันคือบ่เห็นคน
อันบ่เห็นคนบริเกี่ยวกับคนหลายค่ะ
อ้าว
ฉันสายตายาว
เจ้าเถ่าค่ะ
อีปอบ
ขอเสียงสาวซ้ำหน่อยเนี่ยค่ะ ขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวหน่อย ขอเสียงคนสวยหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมาจังซี่
วัดจังไหน
ขอเสียงคนหีเชียวหน่อยค่ะ
ไปหา
แม่นหยังอีก
สวัสดีครับโอ้ย
โอ้กูเตือน
บุ้ย
อุ้ยปาดมาคือลิเกซุปเปิ้นแสดงแล้วเพิ่นถอดชุดเพชรออกแท้
นี่แต่ค่ะคุณพ่อกล้วยหอมน่ะ
แต่นกพงศกรกับว่ากล้าแต่งหน้าคือกูกูจะบอกให้
ปานมันใจปานนั่นมันเถอะ
เอาคนผู้ดี
ใหญ่แล้วห้องใส่กันนั้นแพ้กันนั้นแพ้อยู่นี่
เนี่ยโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีทุกๆคนอย่างเป็นทางการนะคะ
ซ่องหาหยังบัดนี้ ซ่องหยัง
อะไรแม่ซองหาหยังก่อนเดี๋ยวนี้
ขนาดเขาซองปะนี่ว่าท่านลิ้นมาจากโบกอยู่
เอาแค่มาท่านได้รอจะได้ถามกินเบียร์เลยดีไหม
วาย
เอาเอาจังสี่ซาถ้าอยากอีหลีนั่นสิเปรียบเป็นจังสี่
ว่าอยาก
เพิ่นน่ะเป็นคน เพิ่นเปลี่ยนเจ้าภาพเขาเป็นคนเบิง
เนี่ย
นั่น
สาธุเด้อถ้าเรามีจริง
เออ
ขอให้
ขอให้หยัง
หมอลำรีบไปเจ้าภาพจักสองสามโบกนะเด้อ แต่ขอปฏิกับพ่อกันลูกอยู่
เดี๋ยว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 อย่าฝ่าอย่าฝ่า
เอา
เนี่ย
เอาเงินก่อน
เนี่ย แม่นเบียร์หรือแม่นเหล้าเนี่ย เบียร์เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ปาดกินเหล้ามาเลยแม่สาธุเด้อขันผู้ขาไม่จริงไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปลอดภัยนะเด้อ
สาธุเด้อค่ะให้มาห้าสิบบาทขอให้กลับขึ้นไปห้าสิบล้านเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณครับ ครับ ฮะ
ค่ะ
นานี่ไม่ได้แต่งเองเขาแต่งให้ ก็เลยงามนิดหน่อย
ข้าแต่งเองมาสิเป็นแท็กซี่
แต่งเองกูแต่งมาเป็นเนาะ
สิบ่คือรถไถเบรกใส่นิดทีนะ
เอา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 
อันนี้เขาเป็นนักแสดง
เออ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 
อ้าว มันมีไรสด
เขาเป็นนักแสดงเขาควรให้เกียรติหน้าเวทีบ่มาได้เบียร์มาสิมากินอื่นอึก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 อยู่นี่
เอากินกูก็ไม่ได้ซื้อตัว ห้านี่แม่ โอ้ย
เบียร์คำไม่ได้ซื้อนี่กินได้วันทอ
ได้แล้วเบียร์ฟรีกินได้เมดมือนะขันซื้อเมดมือกูก็ไม่กินนะกู
แมง
เอาจง
ฮะ
จงจงไฟไฟจง
ครับ
วางไหนเอกเอี้ย
เอาเถอะกูกับงงอยู่ดิ
ง่วงวางไหน
มีปากแต่บักแพ้สัตว์บอดนี
เอา
อันไปแม่ นี่เดี๋ยวปากมึงกับมี
แม่มึงบาดดิ
ได้อยู่
ให้ผู้ใดเนี่ยค่ะ ให้หนูบอก ขออภัยเด้อค่ะหมอลำบ่กินเหล้า
อ๋อ
คือขั้นหยีแต่วันนี้อ๋อ
เฮ็ดดีเว้ย เฮ็ดดีเว้ย
แพ้
ฮะ
อันนี้พันสีเขียวแก้วพระหันพันสีแดง รอบมือนี้พัดมาอีกแล้วไผ่เสาอี้นี่เมียบาน
เจ้า เจ้าที่ไปเดือดร้อนนี่อย่างน้ำมันเมากับมันเมาแม่เจ้าไม่ได้เมาน้ำมันจะไปเดือดร้อน
เดี๋ยว
ให้มันเข้าห้องน้ำอยู่นี่โลด
ให้เบ้าอันหนึงเนี่ย
แม่นหยังอีก
เนี่ย
กาดอยู่ใส่
กาดให้ยัง
มาลุ่มสิวด้วย
โอ้ ย
มาเลยมา
อีห่านี่ ขันเมามามักจะได้แข่งแบบเลยนี่ มือ
ท่านแล้วเธอกระถามสี่พาไปจักสัน ปอบนี่ ตันโอ้ยจงอ่างอยาเป้าอยาเป้า
มักเลย
วางไหนเอีย
ต่อคิ้วก็ได้ใหญ่เด้อเพราะว่าหนูบ่ดื่มบ่ดิ่งนะพี่เอาเอา
อ่ะ
ใหญ่โยกก้อนใหญ่โยกก้อน
ฟังเสียงอันนี้
หยัง เชียด เอานักดนตรีซอยนี่แล้วเอาเอาเอา
เดี๋ยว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 
มันอย่าง
นักดนตรีแค่ไหนแค่เป็นสั้น
เอานักตีผัวกูได้นี่
กับว่าได้มานักดนตรีซอยเนี้ยคือ
ฮะ
นักดนตรีช่วยหน่อยคือ
ช่วยดูว่ามันหมดแก้วไหม นี่ฮานี่ปึกเนาะสู
เฮ็ดกับเขาไปตัวทีบตัวแดนเนาะหันมาหาเขามึงก็หูจักตัวตัวว่าเขาขยากคือกันเด้นี่
ขอบคุณค่ะ พูดอะ
สาธุเด้อเราแก้วนี่
เออ
อีปอบเอ้ยสองกษัตริย์สามกษัตริย์ผสมกันบัดเดียว
เอาละ เอาละมาสิเตยพ่อจบก่อน
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ขอบคุณค่ะขอให้ร่ำร่ำรวยๆคุณเอกคะ
ขอบคุณครับ ผู้ใดครับ
คุณเอกวิรศักดิ์มารับทิป
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยเอกมาตาเมียมาใส่ด้วยนี่
หน่อย เอาว่ามันเอกวิรศักดิ์ติสนานา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กำนันเพ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูจะร้องเพลงกับพี่น้องฟังจากเพลงกัน
ลองมวนบ่ล่ะ
ไว้มีปากอยู่ไหม
เอา
ค่ะร่ำร่ำรวยๆ
บ่ได้หมายถึง
ประเภทเบ้าเรื่องประเภทร้องเพลงร้องมวนก็นกพงศกรสี่เที่ยว
ค่ะ
ตี เอาว่าเบิ่งกันน่ะ
นัก
ก็บ่ได้เป็นหัวหน้าวงบ่ได้เป็นพระเอกสันรองมวล
หน้าตาว่าสู่เขา
ก็บ่ไปเกาหลี
ว่าไปครับ ทนรอที่บ้านจะหาทางแวะไป
ป้าดพี่โต ห้องมวนก็หมาอยู่ตัวนี้เนาะ
เอาละสำนีกับม้วนแล้วล่ะ
เอาเพื่อนถาฟอน
ให้เห็นใจ คนคอยเขียว ผู้จอบลอยสิลงบ้าน รอ